เปลือกหอยที่ มีอายุมากกว่า อ่าสามถึงสี่พันปีนะครับ อ่าตอนนี้นะครับ ผมมาอยู่อ่าจุดที่ค้นพบอ่าโครงกระดูก ที่โคกพนมดีนะครับอ่าในยุคก่อนประวัติศาสตร์ในภาคตะวันออกนะครับ ที่ว่าคลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ไปอ่าไปทำคลิปที่มาบูรพานะครับ ที่หอศิลป์ ที่นั่นเขาอ่าจะมีจัดนิทรรศการ อ่า ประวัติศาสตร์ อ่ายุคก่อนประวัติศาสตร์อ่าของภาคตะวันออกคือคือโคกพนมดีนี่เองครับ ผมก็เลยมาตาม รอยเลยครับ มาตามรอยแล้วก็ได้ข่าวว่าที่อ่าพนัสนิคมหรือโคกพนมดีเนี่ย เขา เพิ่งจะอ่าเจอโครงกระดูก ที่คาดว่าน่าจะเป็นในยุคก่อนประวัติศาสตร์ก็คือ สี่พัน ปีมาแล้ว และตอนนี้นะครับผมได้มาอยู่กับอ่าพี่ทวีปนะครับ คนดูแล อ่าสถานที่ที่นี่นะครับ ที่ว่า เจออ่าโครงกระดูกที่โคกพนมดีนะครับ สวัสดีครับพี่ทวีปครับ
ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้ช่วยผมหน่อยนะครับ
ครับ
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 อ่าผมก็จะมาตามรอยที่ผมไปหอศิลป์ที่มาบูรพามานะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวให้พี่ทวีปช่วยว่าเออที่เนี่ยเป็นมายังไงครับ ที่เขาเรียกแหล่งโบราณคดีโคกพนมดีอะครับ
ครับ
ครับผม
สมัยก่อนตรงนี้ก็จะเป็นเกาะอยู่กลางทะเลเนาะ
ครับ
ก็ทะเลล้อมรอบก็จะมีผู้คนอาศัยยุคก็สมัย สามพันห้าร้อย ปีถึง สี่พัน ปีนะเนาะก็จะอาศัยอยู่บนโคกพนมดีเนี่ยบนเกาะ บนเกาะกลางทะเลเนี่ยสมัยยุคนั้นก็ไปไหนไม่ได้เนาะก็รอบๆอ่ะรอบๆเกาะเนาะ ก็จะไปจับกุ้งหอยปูปลามาเป็นอาหารมาบริโภคเนาะ แล้วต่อมาในยุคหลัง สี่พัน ปีไปแล้วทะเลเริ่มถอยห่างไปเนาะ วิถีชีวิตของ คนโคกพนมดีก็จะเปลี่ยนไปเนาะ เราก็จะไปพบ พวกกระดูกสัตว์ พวกเก้งพวกกวางเนาะแล้วก็เปลือกข้าว
ครับ
ก่อนตอน นั้นน่ะวิถีชีวิตของคนน่ะมันก็เปลี่ยนไปทะเลเริ่มถอยห่างออกไปถึง แม่น้ำบางปะกง
ก็คืออ่าขอขอโทษหน่อยนะครับก็คือว่า
ครับ
จุดที่ยืนอยู่ตรงนี้ตอนอ่า ตรงนี้นะครับก็คือก็คือเกาะ
ครับ ครับ
แล้วบริเวณอ่ารอบนอกนู่นนะก็คือเป็นทะเล
ครับผม
อ๋อ ประมาณสี่พัน สี่พันปีเนาะ
ครับสามพันห้าร้อยปีถึงสี่พันปี
อืมครับ
ยุคนั้นครับ ก็ ยุคนั้นก็คือยุคนั้นก็คือสตรีเป็นใหญ่
ครับ
เนาะคือจะ ผู้หญิงก็จะเป็นผู้นำเนาะ ในการ ฝังศพมาที่เราเราค้นพบ เราก็ไปไปเจอของรูปของผู้นำอ่ะคือเป็น
ที่เขาเรียกว่าเจ้าแม่พนมดีใช่ไหมครับ
ครับครับผมก็จะมีเครื่องประดับมากมายอยู่ในอยู่ในบริเวณหลุมฝังศพเนาะ
อ๋อ อืมครับ
ก็จะมีเป็นพวกลูกปัด กำไล
อืม
คือมาทำมาจากกระดูกสัตว์ทะเลเนาะเป็นอ่าพวกอ่ากระดูกปลาหรืออะไรลูกลูกปัดที่สำรวจได้ก็เป็นแสนเม็ดเนี่ย ที่อยู่ในตัวเจ้าแม่เจ้าแม่โคกพนมดีเนาะ
อืม ครับ
ครับ ก็ตาศพต่างๆคือไม่ใช่เจ้าแม่อย่างเงี้ยก็จะฝังธรรมดาแบบนี้เนาะคือจะไม่มีเครื่องประดับไม่มีอะไร
อ๋อก็คือเป็นเป็นแบบบุคคลธรรมดา
ใช่ครับ
และเกิดมีอ่าเครื่องประดับ อ่าอยู่ในหลุมศพด้วย
ครับ
ก็คาดว่า
เป็นผู้นำ
น่าจะเป็นผู้นำ อืม
ครับ
ครับ แล้วอ่า แต่ว่าอ่าณปัจจุบันนี้ที่อ่าจุดที่ค้นพบโครงกระดูกอ่ามนุษย์โบราณ อ่ายุคก่อนประวัติศาสตร์ สี่พัน ปีเนี่ยก็คือที่นี่ก็คือก็ยังยังปิดอยู่
ยังปิดอยู่
ยังไม่ให้เปิดเนาะก็คือปรับปรุง
ครับ ครับตอนนี้อยู่ระหว่างปรับปรุงใหม่ครับ
เสีย เสียดายจังเลยนะครับที่ไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่า ก็ผมก็ให้อ่าให้พี่เขาอ่าไปถ่ายรูปข้างในมารูปโครงกระดูกจริงๆเลยนะครับที่นี่แหละครับ ก็ได้แค่ภาพถ่ายมาแต่ก็ไม่เป็นไรครับก็คือก็ถือว่า มาไม่ไม่เสียเที่ยว <laughs> อ่าแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็อยู่การบูรณะอยู่เนาะ
ครับผม
ก็ยังเข้าไม่ได้
ครับ
อันนี้อันนี้ถามหน่อยว่าอ่าเขาค้นพบอ่าโครงกระดูกเนี่ยมากี่กี่ปีแล้วที่
ก็ตั้งแต่พศทั้งพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดมา ครั้งแรก
อ๋อสองเจ็ด
ครับผม
สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
อ๋อก็กี่ปีแล้ววะ สอง สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดก็ เกือบเกือบสี่สิบปีเนาะ
ครับ
แต่ก็คือแต่เขาก็ยังขุดขุดต่อเนื่องแล้วก็ยังพบอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
อ๋อ ก็เท่าที่เห็นใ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 นรูปก็เยอะนะ
ครับผม
เจอเจอหลายหลายศพเลยหลายหลายคือเจอโครงกระดูกอ่ะอ่า
ครับ ครับ
เยอะแยะเลย
ครับ
ก็ก็คือก็เป็นที่น่าภูมิใจนะผมก็ เอ้ย ในประเทศไทยเราเนาะยังยังมีอารยธรรม มาตั้งแต่ สี่พัน ปี
ครับ
แต่ว่าคือใน สี่พัน ปีเนี่ยมันก็คือเป็น ใน สี่พัน ปีที่ที่มันข้อมูลมันหายไปคือ
ครับ
แล้วก็เพิ่งมาค้นพบอีกรอบหนึ่งก็คือปีสองพันพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
ครับ
ก็คือพบว่าที่เนี่ยคือแหล่งโบราณโบราณคดี
ครับ
ที่ก่อนประวัติศาสตร์ของภาคตะวันออก
ครับ
โอเคนะครับก็ ขอขอบคุณพี่ทวีปมากเลยนะครับ
ครับ
สำหรับข้อมูลข้อมูลเบื้องต้นเนาะที่อ่าทำให้ผมได้ได้รู้ว่าอ่าคร่าวๆว่าที่เนี่ย มีอ่าเขาเรียกอะไรคนในยุคประวัติศาสตร์ เมื่อ สี่พัน ปีที่แล้ว
ครับ
ที่ในเขตของภาคตะวันออกอ่าชลบุรีพนัสนิคมเนี่ย คือเคยมีมนุษย์อะอาศัยอยู่แล้วมีอารยธรรมเก่าแก่มากจริงๆ คือก็ไม่ไม่แพ้อ่าอียิปต์เนาะ
ครับ
<laughs> ของเราของเราก็คือ สี่พัน ปีเหมือนกัน
ครับแล้วอ่าพวกเปลือกหอยเนี่ยที่ค้นพบเนี่ยที่ขุดเอาเอามาจากหลุมเนี่ยขึ้นมาจากหลุม
อ๋อนี่นี่ที่เห็นอยู่ตอนเนี้ย
ครับมันเป็น
คือเปลือกหอย
ครับที่ขุด
ในยุคก่อนประวัติศาสตร์
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วก็ขุดอ๋อที่ขุดมาจากหลุมแล้วก็มาวาง
ใช่ครับ
มาวางไว้บนพื้น
ใช่ครับ
โหเยอะมากเลยทุกคนเดี๋ยวดูนะ
ครับ
นี่นะครับ
ก็ยุคนั้นก็จะเป็นหอยตัวใหญ่ๆครับก็ถ้านักศึกษามาทัศนศึกษาที่นี่หรือมาหาความรู้ที่เนี่ยเนาะก็จะถามผมว่าทำไมหอยแครงตัวมันใหญ่แท้เนาะตัวมันใหญ่ก็เขาจะบอกว่าเดี๋ยวเนี้ยที่เขาไปตลาดเขาไปซื้อเนี่ยทำไมตัวมันเล็กตัวเท่าหัวโป้มือแต่อายุก่อนน่ะคือประชากรมันน้อยใช่ไหมครับ
นี่ครับ ครับ
ก็การเจริญเติบโตของสัตว์น้ำอ่ะมันก็เจริญเติบโตได้เต็มที่ครับ
ครับ
มันก็เลยเป็นหอยตัวใหญ่ๆครับแล้วก็ที่ที่ส่วนที่เหลือมันก็จะไปมีเก็บอยู่ข้างด้านหลังเนาะก็ด้านหลังนี่ก็ผมสามารถให้เข้าไปดูได้ให้เข้าไปถ่ายได้
อ่ะงั้นเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ครับผมครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวเราไปดูเปลือกหอยด้านหลังเนาะซึ่งมีอยู่เต็มไปหมดเลยเป็นเขาเรียกอะไรเป็น
ที่ที่ขุดขึ้นมาจากหลุมฝังศพ
มันเหมือนฟอสซิลอะครับ
มันไม่อ่ามันก็จะเป็นเปลือกหอยธรรมดาของเรานี่แหละ
อืม
มันยังสมบูรณ์แบบอยู่
แต่มันก็คือมันอาอายุมันก็คือสี่พันปีมาแล้ว
ใช่ครับ
สุดยอดอ่าเดี๋ยวตามพี่ทวีปไปเลยครับโอ้
ครับเปลือกหอยที่ขุดขึ้นมาจากหลุมครับเขาก็จะนำมาเก็บไว้ตรงนี้ครับ
โหเปลือกหอยใหญ่มากเลยนะครับ
ครับ
อ๋อนี่ครับเปลือกหอยที่มีอายุมากกว่าอ่าสามถึงสี่พันปีนะครับเป็นเปลือกหอยในยุคก่อนประวัติศาสตร์ของภาคตะวันออกเรานี่เองครับ
ก็ได้ขุดค้นพบจากใต้หลุมขึ้นมาเก็บไว้ตรงนี้เนาะ
ครับ
เป็นเป็นกองเยอะ
อ๋อนี่เป็นกองที่เขาขุดมานะครับ
ใช่ครับที่ขุดมาจากหลุมฝัก
อ๋อแล้วส่วนใหญ่ก็เจอแต่เปลือกหอยเลย
ครับเปลือกหอยแล้วก็ก้ามปูแล้วก็เป็นเศษหม้อแตกแบบนี้ครับ
อ๋อเศษหม้อแตก
ครับ
อันนี้อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นอ่าถ้วยถ้วยถ้วยไห
ใช่ครับ
ในยุคก่อนประวัติศาสตร์
ครับ
อันนี้คือเศษเศษที่มันแตกมาแล้ว
ครับ
อ๋อ
ก็มันจะมีอยู่เต็มบริเวณพื้นโคกพนมดีไปหมดเนาะ
อืมครับ
พวกเปลือกหอย แล้วก็หม้อแตกแล้วก็พวกก้ามปูใหญ่ๆเนาะ
ครับ
เวลาเราเดินไปเราก็จะพบมากมาย
อืม นี่เปลือกหอยโบราณนะ
ครับ
<laughs> เป็นกองเลย อืม แล้วอ่าก็จะก็จะมีอ่าแค่นี้เนาะที่
ครับ
ที่เป็นเปลือกหอยโบราณ
ครับ
แต่พวกอ่าที่เป็นพวก เครื่องปั้นดินเผาอ่าสมัยก่อนก็อยู่ข้างในหมดเลย
อยู่ข้างในครับ ก็ไม่
เสียดายไหม <laughs> ไม่ได้เข้าไปไม่ได้
ครับไม่สามารถที่จะดูได้ ก็
คือผมสงสัยอยู่ว่าไอ้คำว่าโคกเนี่ย คือมันมันแปลว่าอะไรครับ
ครับ
มาจากภาษาอะไรครับ
ก็บางคนเขาก็ว่ามาจากเขมรครับ คือว่าโคกพนม พนมพนมนี่คือคือเหมือนภาษาเขมรพนมนี่ก็เป็นเกาะเป็นอะไรเงี้ย เป็นโคก
เป็นโคกโคกคือเป็นเป็นคือเป็นเนิน
ครับ ครับ บางคนเขาสันนิษฐานไปแบบนั้นครับ
อืม
ว่าเป็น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 ภาษาเขมร แต่คราวนี้ถ้าเรามาดูเนี่ย คืออย่าง พนมโคกเนี่ยโคกโคกคือมันก็เป็นเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเนาะ
ครับ
เออ แล้วเขาก็บอกพนมอ่ะพนมมันจะเป็นเป็นของเขมร
โอเค เดี๋ยวงั้น <coughs> พาไป อ่าไปไปไปเนินใช่ไหมครับโอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวตามอ่าพี่ทวีปไปเลยครับ
ครับ เนี่ยครับว่า เวลาเราเดินไปไหนเนาะบนบนบนเนี้ยบนพื้นเกาะเนี่ย เราก็จะพบแต่เปลือกหอยหม้อหม้อแตกเนาะ เนี่ยพวกเศษหม้อเศษอะไรพวกเนี้ย ก็สมัยก่อนนะผู้คนก็อาศัยอยู่บนเนี้ย ก็ไม่รู้จะไปไหนเนาะอ่ะตรงเนี้ยมันก็เหมือนเกาะกลางทะเลเนาะเรามองไปด้านล่างเห็นป่ะมันก็จะเป็นพื้นที่ต่ำ
อ๋อ เป็น
นั่นก็
บนบนบนนี้ก็เหมือนเปรียบเหมือนเป็นเกาะเนาะเป็นเนินสูงๆแล้วข้างล่างก็เป็นทะเล
ใช่ครับ ครับ ครับ
อืม
ครับ ผู้คนที่อาศัยอยู่บนเนี้ย ก็ ของบริโภคอ่ะก็จะเป็นกุ้งหอยปูปลาซะส่วนใหญ่เนาะ
เดินไป ครับ
คือช่วงนั้นคือทะเลยังไม่ถอยห่างเนาะ ต่อมายุคหลัง สี่พัน ปีไปแล้วทะเลเริ่มถอยห่างไปแล้ว เราก็จะไปพบ สิ่งแปลกไปก็คือพวกกระดูกสัตว์เนาะพวกกระดูกเก้งกระดูกกวางกระดูกลิงอะไรพวกเนี้ย ก็ไปพบเพือกปวกเปลือกข้าว ก็แสดงว่าวิถีชีวิตของคนบนโคกพนมดีก็เปลี่ยนไปเนาะ
ก็จุดจุดที่พบโครงกระดูกกับกับบนเนินเนี่ยก็คืออยู่ใกล้กันนะ
ครับ อันนี้ก็เป็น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 ไอ้ไอ้นี่ไงภาพจำลองผมยังจะได้เนี่ย
อ๋อ อันนี้แบบจำลองใช่ไหมครับ
ครับผมไอ้ที่เขาเขาจำลองมาเป็นไอ้ไอ้เรซซิ่งอ่ะ
อ๋อ
คือกระดูกจริงไม่มีนะในหลุมอ่ะเขาไปเก็บไปที่ปราจีนบุรีหมด
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้เป็นภาพจำลองมาแต่ยังเสียดายเนาะ ผมก็ยังเสียดายว่าที่เขาจำลองขึ้นมาเขาน่าจะไปเก็บไว้ไอ้อันนี้เป็นมันเป็นไฟเบอร์มั้ง
เป็นไฟเบอร์
ครับผมแล้วถ้าเราดูไปนะ มันจะมีหลุมที่สิบห้าเนาะของของเจ้าแม่โคกพนมดีอ่ะมันจะมีเครื่องประดับมากมาย มันจะอยู่โค้งไหนไม่รู้ มันมันจะอยู่แถวๆนี้
อืม อ๋อนี่คือแบบจำลองอะ
แบบจำลองครับ ไอ้ที่เนี่ยมันก็จะเป็นแต่โครงกระดูกจำลองนะมันเป็นเลสซิ่งเนาะ คือที่นี่ก็เป็นกระดูกจำลองของจริงๆก็ถูกส่งไปเก็บไปที่ปราจีนบุรีหมดครับ ถ้าใครอยากจะเที่ยวหรืออะไรเงี้ยอยากจะดูของจริงผมก็ไม่มั่นใจนะว่าเขาเปิดให้ดูได้ไหม ก็ของจริงมันไปถูกเก็บอยู่ที่ปราจีนบุรีหมดครับ
อืม ที่เขาเก็บที่ปาจีนเพราะอะไรครับ
เพราะเขาเอาไว้ที่นี่คือเขากลัวมันจะย่อยสลายไปไงกลัวที่ว่า คือที่เนี่ยถ้าไม่มีอุณหภูมิที่เหมาะสมเนี่ยภายในหนึ่งปีมันก็จะย่อยสลายไปเอง ก็เขาเลยนำไปเก็บไปที่ปราจีนบุรีครับ
อ๋อ ที่ปาจีนเนี่ยเขาแบบเป็นอ่าที่เก็บอุณหภูมิใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ที่นั่นน่ะคือก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันก็จะชื่อว่าโคกพนมดีเหมือนกัน
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
เขาจะเรียกว่ากรมศิลปากรที่ห้าปราจีนบุรีครับ ครับ
แล้วอ่า พี่ทวีปนี่อยากอยากให้สถานที่เนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกัน
ครับก็อยากที่ให้ที่เนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนาะอยากให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอยากให้เป็นอะไรทัศนะเป็นไอ้ความ
แหล่งการเรียนรู้
แหล่งการเรียนรู้ของนักศึกษาเนาะ
ครับ
จะได้รู้ว่าตรงเนี้ยกระดูกยุคเนี้ย ยุคสมัยก็อ่าอ่าสามพันห้าร้อยปีถึงสี่พันปีเนี่ยมันเป็นยุคไหนยุคของปู่ย่าตายายเราหรือว่าเป็นยุคของก่อนๆขึ้นไปเนาะ
ครับ
ก็อยากให้นักศึกษาได้มาเรียนรู้ตรงเนี้ยเนาะ เพราะเราก็จะได้รู้ว่าตรงเนี้ยมันเป็นกระดูกยุคของของใครเนาะ ให้นักศึกษาได้มาค้นคว้าหาความรู้กันตรงนี้เนาะ
อืมเพราะว่าถือเป็น
ครับ
อ่าจุดสำคัญเลย
ครับ
ที่ว่า เป็นบ่งบอกถึง อารยธรรมอันเก่าแก่ของ
ใช่ครับ
ชนชาติไทย
ครับ
ของภาคตะวันออก
ครับของภาคตะวันออกชลบุรีเราครับ
อืมว่าประเทศประเทศเราประเทศไทยเรา
ครับ
ก็มีอ่า ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีมนุษย์
ครับ ครับ
ที่อาศัยอยู่ที่นี่
ครับ
ตั้งแต่ดั้งเดิมมา
ครับ
สี่พัน ปีมาแล้ว
ครับก็อยากให้นักศึกษาเข้ามานะ ทัศนศึกษาว่าชลบุรีเราอ่ะเนาะก็เป็นเมืองเก่าแก่ที่มีอะไรอ่ะ ที่มีโบราณคดีเนาะ ที่อยู่ที่พนัสนิคมชลบุรีเงี้ยก็อยากให้เรียนรู้อยากให้มาศึกษาเนาะเราจะได้ไง ของเราจะได้เป็นแหล่งแหล่งเรียนรู้เนาะ กับ ทั่วๆไปนะ
โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม